ยดูดิ
บนสูงเฮาเฮา
ตกใจหมาตกใจหมา
เฮา ตกใจหมา
โอ้ยไปแล้วครับวัยรุ่น <laughs> ดูหน้าตาครับ มามา มามามา มาเต้นนี่ลูก สวัสดีครับวันนี้เรา อ่าถืออะไรครับเนี่ย ถืออะไรถืออะไร ถืออะไรถือของกินวัยรุ่นนะครับก็มี ตู้ลำโพงข้างๆด้วยนะครับวันนี้เราก็เคลียร์สถานที่นะครับเตรียม อ่าทำ บ้านให้แสนคูณนะครับอันนี้ก็จะตัดข้างหลังนะครับ โอ้ยติมจะละลายนะครับเดี๋ยวเราไป หาแสนคูณก่อนวันนี้มาตามคำขอ เอฟ ซี นะครับ โอ้ยดูดูดูดิ มาทำไม เอาอันนั้นคุณลาแลน วันนี้ก็มาตามคำขอ เอฟ ซี นะครับแสนคูณจะมาเต้นมะล่องก่องแก่งนะ เออหลังจากที่ไม่ได้เต้นนานนะครับก็ จะมาเต้นเพลงมะล่องก่องแก่งเนี่ยแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นรถแห่นะครับ คำคุณอ่าโยกอันนี้เพลงยังไม่มาโยกแล้วครับ โยกโยก <laughs> คุณ เป็นคุณครับ คุณ แสนคุณครับ แสนคุณ คุณเสียงรอหน่อยลูกเสียงรอ เสียงรออยู่ไหน เสียงรอ เอ๊ะเอ๊ะอ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มยิ้มบะชุงยกงวงขึ้นสูง อ่า ดูทำดิ <laughs> เหมือนขี้เกียจนะครับ เออมาแล้วครับมาแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นของเรา
โอ้ยไหม โอ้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 
โอ้ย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 ไล่หมานะครับไล่หมา
ไม่รุ่นไม่รุ่นไม่ได้อะไร
อ่าอันนี้ของกินเดี๋ยวเอาไว้เต้นเสร็จดีกว่า เต้นเสร็จ
เอาไว้เชิบแม่เชิบสักแท่งไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวชิมชิมก่อนนี่ อ่ะให้รางวัลก่อนเต้นก่อน
ไม่คืออยากไปไหนเลยลูก
เห็นไวตามิลเราหิวครับ
พ่อก็หิวเนาะ
พ่อหิวนะไม่ใช่ลูกหิว คำคูณสุดหล่อนะครับ เฮ้ยไม่หน้าตาไม่ล้างเลยมันดูอะไร สำรวจก่อนสำรวจ
ดู นี่
เมื่อคืนฝนตกนะเอ้ยอันนั้นก็รีบเหลือเกินนะครับ
ของพี่นะลูก เอ้า
เฮ้ย ขนายหัก ขนายกระเด็นครับ ไหนดูดิ
<laughs>
เอาแล้วมีคนเจอหรือยังครับนี่
ยังไม่รู้เลยค่ะเนี่ย
ขนายกระเด็นครับ เรียบร้อยเลยครับพี่น้องเอ๋ย
ดู หางกระด้วนด้วย
ดูหางดิดูหางดิ
หางกระทูตัดไปเรียบร้อย
เออ หางก็หายครับผม โอ้
ไม่มีอะไรดี
ไม่มีอะไรดีเลย หายหมดแล้วไม่มีค่าเลยนี่
<laughs>
โอ้ยอย่างวะ
แต่แต่แต่ เห็น
<laughs> คุณไม่เคยเห็นหมากัดกันเหรอ
ไม่อนุกัดหมาน้อยเขาหรือเปล่า เออหาไอกัดหมาเยทงค่ะ เฮ้ยมันกัดหมาตัวเล็ก
เฮ้ยไปได้หมาเฮ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยอุ้ย กำไร
ให้ลุงกัดหมาน้อยๆเอง
เอ้ยเด็กน้อยไปเอาหมาออกหนะครับหมาโดนลุมครับ นู่นหมาโดนลุมอยู่นู่นครับนู่นนู่น
ไม้ไม้เก็บไม้ให้แม่ว่ะ
หมาหมูจริงๆเลยอู้
หมดยังไหน
ในไม้อู้เหลือแต่ไม้ครับ
เอ็นบอกว่าพ่อ
แลกฟรีหนึ่งแท่งสูงบนสูง
เก็บได้แล้วหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
พ่อเก็บได้แล้วเหรอโอ้หน่อย ทำบาปวัยรุ่นจังเลยขนายก็หักออกคนหางก็ดึงหลุดโอ้
ใช่ไหม นี่นะครับตัวนี้ชิ้นส่วนเรา
จากอะไรนะครับแสนคุณเราอ๋อนี่ไง
นี่ชิ้นส่วนของเรา นี่นะ
อันนี้งาขนายกระเด็นเอาไปอัดกรอบใส่ใส่คอนะไหนดูดิอ่ะถือไว้ก่อน
<laughs> นี่
โอ้ครับก็ใหญ่พอสมควรอุ้ยมือ มือผมดำมากนะครับเพราะว่าไปตัดต้นมะม่วงออกนะครับเตรียมทำบ้านให้แสนคูณนะครับ
อ่ะเอาเอาอีกอันหนึ่งก็ได้อะ
วันที่สิบนี่ก็จะไปซื้ออุปกรณ์ นี่คือขนาย ขนายของแสนคูณนะครับ
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้อะ
แบบกระเด็นไกลมากนะครับ
เอาอีก อันนี้คุณลูกชายจะกินอีกอันหนึ่งแล้วนะ
อ่า
คิดว่าแต่อากาศเย็นจะไม่กินนะเนี่ย
สวยมาก กล้องไม่โฟกัสเลย
หนูไม่กินลูก
อ๋อนี่ครับ
หนูกินเดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่คุณกินก่อน
กระเด็นนะครับกระเด็น หักออกเลยอ่ะ ไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนนะครับ
ไหน
เนี่ย
สวยมากเลย
เออ
แต่มือคุณไม่สวยเลยนะคะ
มือผมไปตัดอันนี้ยางมันติดไง โอเคครับอ่าพร้อมหรือยังครับนี่เฮ้ยถอดโซ่น้องก่อน
แป๊บนึง
วัยรุ่นใจร้อนแล้วอยากเต้นแล้วเนี่ย
อุ้ย
งาถอดที่เขาไปเป็นมันกิงกอง
ถอยลูกถอย
นี่ครับ เอาใส่
เขามีแท่นบัลลังก์เขาด้วยนะเนี่ย
ผมจะเอาไปอัดกรอบนะครับใส่คอแท่นบัลลังก์
นี่นี่ เขาดูหน่อยเขามีแท่นบัลลังก์ด้วย
<laughs> อันนี้อยากเต้นแล้วตื่นเต้นกับเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง เอฟ ซี ด้วย เครื่องเสียง เอฟ ซี ซื้อให้นะครับขอบคุณมากเลยครับได้หลายงานมาก เต้นหลายเพลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะพังแล้วครับผมนี่ คือสายชาร์จต้องมาอยู่ข้างนอกนะครับโอ้ใกล้จะพังแล้ว ใช้งานได้แบบคุ้มมากครับผม ยืนนิ่งจังเลยนะ แสนคุณเอวดีๆนะลูกนะ เอวดีๆนะครับ ของดีก็ลีลานิดนึง เอาตู้ลำโพงไว้ใกล้ๆเลยนะ เปิดเสียงแบบ เอาเป็นเวอร์ชันรถแห่นะครับคุณแม่ เวอร์ชันรถแห่นะเพราะว่ามันลองกองแก๊งธรรมดามันไม่
ไม่ไม่
ล้าสมัยนะบ้านเราต้องรถแห่นะครับอันดับหนึ่ง
เราต้องดูมุมนี้เนี่ยมุมนี้ดีกว่า
โอเค โอ้คุณยายก็อยากเต้นด้วยเอาคุณยายมาดีไหมเนี่ย เออ
มุมนี้น่าจะสว่างนะ
เออได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้โห
แล้วลองลอง test เพลงก่อนดิ เอาเปิดค่อยๆ
มามา
test เพลงดูก่อน
มา test เพลงเหรอคะคุณพ่อก็ test เปิดเลยค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเพลงไหนอะ
นี่เพลงนี้แหละค่ะที่คุณแม่ไว้แล้ว
เออ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยววันนี้ test เพลงเฉยๆลูก อ้าวมาแล้วครับพี่น้องเอ๋ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาถอยมาถอยถอยถอยมามามา มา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 
เนี่ย test เฉยๆ
ยกเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวหามุมกล้องใหม่ก่อนนะครับ
โอ้ย
รู้สึกว่ามันอ่า
มันมีเชือกจับนี่
ให้อายไปเป็นแฟนให้บ่
มามา มามามา มา
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงไอเข้าไปหาไอคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สนไอเป็นคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตัว เบื่อน้ำคำว่าคนที่เฮาเปลี่ยนไปเจ้ามาเห็นให้หูสึกดีแล้วก็อยากหนีไปเจ็บแค่นอนใจไออยากถอยคืนกลับมา
แต่ใจ มันพังไปเหมือนแล้วเห็นใด แต่เหลือใจเจ้าขอ
หัวไงจ้า
ง ขอตัวที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองตระดับกองเก่งมันเอามะเร็งปังมันลองกองเก่งกองเก่งกองเก่งในชีวิตเธอขอตัวที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองตระดับกองเก่งมันเอามะเร็งปังมันลองกองเก่งกองเก่งกองเก่งในชีวิตเธอ มันเป็นผีบ้าเมาหลายก็เพราะเธอตั้งแต่นั้นจนใจไอ้สิเคยเจอ มาลองกองแกงเธอนอใจอาย
ขอโทษที่เขาไม่เป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมะเร็งมาลองกองไปกองเก่งกองเก่งในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไม่เป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมะเร็งมาลองกองไปกองเก่งกองเก่งในชีวิตเธอ มาเป็นผีบ้าเว้าไหลก็เพราะเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่จะพึ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแต่นอนใจอาย
มามา
พิเศษคนหน้าตาดีทุกคนนะครับ
นี่อันนี้เป็นรางวัลของแสนคูณนะครับ คำคุณโอ้ยหนูงอนอะไรลูกวันนี้มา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 เร็วเร็วนี่นี่นี่ มาเร็วมาเร็วมามามาโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรครับนี่ฮะเออโอ้โห เขะมาโอ้นอนรอเลย
นอนรอเลยครับนอนรอ
อาปากรอครับอ่ะป้อนเลยครับ
หืม
ป้อนเลยครับ
เอาอะไรก่อนดีลูก
เอาอะไรก่อน
เอาเอานม
กินนมก่อนกินนมก่อนเออเพราะว่าเดี๋ยวกินไอติมแล้วอันนี้
เอานอนลงนอนลงกินดีๆลูก
บนสูงอาปากดีๆ โอ้ยดูดิ
บนสูงเฮาเฮา
ตกใจหมาตกใจหมา
เฮา ตกใจหมา
โอ้ยไปแล้วครับวัยรุ่นโอ้วัยรุ่นวัยรุ่น
นอนลง นอนลง
<laughs> อันคุณนั่งกินแบบ ผู้บ่าวนี่ลูก
ผู้ดีผู้ดีไหนลูกเออ
เออนั่งกินแบบผู้ดีนะครับ
นั่งลงดีๆนั่งดีๆ
ดูดิกลัวแต่ไม่ได้กินนะครับ <laughs>
เออลุง
ครับครับ
คุณแม่เตี้ยนะคะ
อุ้ยหกเลย
คุณแม่เตี้ยต้องให้เขานอนลง <laughs> โบทุง
อืม
ลุงอีก ลุงอีกดิ มิติการใหม่การกินนมนะคะ นอนนอนกินก็ยืนกินก็อ้วนนะคะนอนกินก็อ้วนเหมือนเดิม
อืม
เขาระแวงหมานะคะตอนนี้
เออหมานี่อุ้ย
เฮ้
เดี๋ยววัยรุ่นจะชนเนอะ
ลูก ลูกตาระแวงหมานะไม่ใช่ระแวงถูกหมานะระแวงถูกแม่ตอนนี้ สุดท้ายมุมกล้องของเราก็มีเห็นการอร่อยนะคะ
เซนคุณ
เพราะน้องหมา
<laughs>
เราสังหารเลยไหมคะตอนนี้ <laughs> สังหารไม่ได้นะเบอร์ทู เหมือนไม่อร่อยหรือเปล่าอยากกินไอติมมากกว่า
ไม่ใส่ไม่ถึง
ไม่อยากกินไอติมมากกว่านี่
เออ
เห็นไหม
ไอติมให้น้องกินด้วยเด้อ
ละลายหมดแล้วเนี่ย
อืม
ขาดแต่มาลองกองแกงอยู่
<laughs>
เทคสามสี่รอบนะคะ
แสนคูณต้องไปซ้อมมาลองกอเก่งมาใหม่นะลูกนะ
ดูเห็นไหมนี่ละลายหมดเลย
เป็นเพราะคุณแม่พาเต้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมพาเต้นนี่จวดครับ <laughs> วัยรุ่น
ไม่เกี่ยวหรอกครับ มาลองกองแกงไม่ใช่แนวเขาครับ
อ่ะ เขาชอบงัดใช่ไหม <laughs>
ละลายหมดแล้วเนี่ยไอติมเรา
แสนคูณบอกว่าผมชอบงัดครับ
ดูดู ไอติมน้องแสนคูณละลายหมดเลยเป็นเพราะมาลองกองแกงใช่ไหมลูก วันหลังต้องเอางัดทั้งงัดนะลูกเนาะ
โอ้ยวัยรุ่นตีกันครับ
กูเบื่อเลย
<laughs> วัยรุ่นตีกัน
จนคุณบอกว่า ตีกันอย่ามาตีตรงแสนคูณนะ อำคูณกินไหมลูกอำคูณไม่สนใจครับ
กินครับ
อุ้ยลูกกินพอแล้วขวดเดียวนะหมดแล้ว
เอาให้น้องด้วย
ให้น้องด้วย
เออมานี่ดิเดี๋ยวชิมดูก่อนดิ เปิดดูก่อน เปิดละเปิดละ เฮ้ย
เดินตามขอ
อะไรอะไรนี่โอ้
เดินตามขอพ่อครับดู ไปหนูพ่อ
คำพูดมา มาเร็ว มาลูกมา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  เยอะเยอะเยอะมา มานู่นมา มามา มาเลยบนสูงบน อาปากสูง สูงอาปาก สูงบน กินดีครับกินดี <laughs> ดูหน้าตาครับ โอ้ยหมดเลยครับ เหลือแต่ขวด อะไรเนี่ย ไปเจอกล้วยได้ไงงอนอยู่ จ้ะ มาแสนคุณมา
พอแล้วปะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ดูจนจบคลิปอ่าสำหรับเพลงนี้ก็ เอฟ ซี ขอมานะครับก็เลย พาแสนคุณจัดให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แสนคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ